สุริยัน สันติภาพที่แท้จริง และแล้ววันพิธีก็มาถึง ภายใต้ท้องฟ้าสีครามกระจ่างใส ฉันและคุณคามิโลมุ่งหน้าไปยังลานกว้างในเมืองด้วยกัน นั่น พอมาถึงลานกว้าง ฉันก็เห็นธนูขนาดใหญ่กว่าตัวคนจัดวางอยู่ พอเงยหน้ามองคุณคามิโลที่ยืนอยู่ข้างๆ เขาก็พยักหน้าให้ช้าๆ
ฉันจะพัฒนาบ้านเมืองโดยการรักษาขนบธรรมเนียมของอาณาจักร และยอมรับผู้คนที่ถูกไล่ต้อน ฉันจะเข้าร่วมงานพิธีด้วยความปรารถนาเช่นนั้น
น้ำเสียงที่ไร้ซึ่งความลังเลทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาช่างพึ่งพาได้ วิเศษมากเลยค่ะ หลังจากพยักหน้าทั้งรอยยิ้ม ฉันก็เบนสายตาไปทางธนูคันใหญ่ ธนูสวยมากเลยนะคะ
เป็นธนูเก่าแก่ที่ใช้ในงานพิธีนี้มาอย่างยาวนานน่ะ เปรียบเสมือนธนูเทพที่สืบทอดกันมาหลายยุคสมัยของราชวงศ์อาณาจักรอาคางูระแดนอาวุธเลยล่ะ ดูเหมือนจะเล่าขานกันว่า เมื่อตั้งมั่นอธิษฐานแล้วยิงธนูจากพื้นดิน ลูกธนูจะไปถึงสวรรค์ซึ่งเป็นดินแดนของทวยเทพเลย ธนูนั่นคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีธนูเทพคันนั้นเป็นต้นแบบ
อย่างนั้นเองเหรอคะ ในตอนนั้น เขาก็มองไปทางผู้คนที่กำลังจัดเตรียมงาน และแล้ว
そろそろ時間だ。行ってくる。
ใกล้ได้เวลาแล้ว ฉันไปละ
俺を見守っていてくれ。
พิชชี่ ช่วยดูฉันด้วยนะ
ค่ะ คุณคามิโลยิ้มหน้าบานแล้วจึงเดินไปตรงลานกว้างอย่างมีชีวิตชีวา เมื่อสายตาของผู้ชมจับจ้องไปที่คุณคามิโลโดยพร้อมเพรียงกัน เสียงขลุ่ยอันไพเราะซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ดังขึ้น หลังจากที่เขาเข้าไปใกล้แท่นที่ตั้งธนูราวกับถูกชักนำ คุณคามิโลก็จับคันธนูขึ้น เตรียมพร้อมในท่วงท่าสง่างามแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ และแล้วทั่วทั้งลานกว้างก็ตกอยู่ในความรู้สึกตึงเครียดและเงียบงัน ในตอนนั้นเอง
審判の国アルビトロの王子カミロの名のもとに、新年に寄せて所信をここに示さん。
ในนามของคามิโล เจ้าชายแห่งอาณาจักรอันบิโท แดนพิพากษา ขอแสดงปณิธานเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่นี่
この国に真の平和を。
เพื่อสันติภาพที่แท้จริงของดินแดนนี้
พริบตา ถัดจากเสียงน่าเกรงขามดังก้อง ลูกธนูก็ถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าอันไกลลิบ เสียงเชียร์ดังกึกก้องภายใต้ท้องฟ้าสีคราม